วันนี้เราลองมาดูพระสูตรนี้เกี่ยวกับเรื่องของกรรม ที่พระองค์บอกว่ากรรมนั้นเนี่ยย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตน เพราะว่าอะไร เพราะว่า เรายึดถือกรรมโดยความเป็นตัวตนนั่นเอง ดังนั้น ตัวตนของเราก็ เลยเป็นเรื่องของกรรม เป็นผืนนา เป็นตัวเจตนา เจตนาที่รวมทั้งผืนนาและรวมทั้งวิญญาณ พระสูตรนี้พระศาสดาบอกว่าข้าวเปลือกทรัพย์เงินทอง หรือข้าวของที่หวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ ทาสกรรมกรคนใช้และผู้อาศัยของเขาพึงพาเอาไปไม่ได้ทั้งหมด จะต้องถึง ซึ่งการละทิ้งไว้ทั้งหมด ก็บุคคลใดทำกรรมใดด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ กรรมนั้นแหละเป็นของของเขา และเขาย่อมพาเอากรรมนั้นไป อันหนึ่ง กรรมนั้นย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตน เพราะฉะนั้นบุคคลควรทำกรรมดี สะสมไว้สำหรับภพหน้า บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า เดี๋ยวนี้ถ้าเรามาดู เรื่องของปฏิจจสมุปบาท จริงระบบของกรรมก็คือ ระบบของสังคตาธาตุทั้งหมด เป็นเรื่องของสังคตาธาตุ สังคตธาตุ ว่าสังคตธาตุเนี่ยก็คือ ส่วนของ จิตมโนวิญญาณคือส่วนของลำแสงทั้งหมดแล้วก็ส่วนของผืนนา กัมมังเขตตังกรรมคือผืนนา ดังนั้นจะเป็นนาเลวนาปานกลางนาดี นี่ก็คือกรรม แต่เป็นกรรมของใคร ถ้าไม่มีวิญญาณที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืช ถ้าไม่มีวิญญาณที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชมาตั้งอาศัย เมล็ดพืช กรรมก็เป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติไม่มีของใคร แต่พอมีวิญญาณมาตั้งอาศัย วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ที่มาตั้งบนผืนนา วิญญาณที่มาตั้งบนผืนนา ถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์จึงบอกว่าเจตนาก็คือกรรม เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นสัตตานังเนี่ยยึด จิตมโนวิญญาณเข้ามา ยึดผืนนาอีก ยึดทั้งสองอันเลย ตั้งแต่เห็นว่าจิตมโนวิญญาณเป็นตน เห็นจิตมโนวิญญาณเป็นตนเป็นของตน แล้วก็เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเห็นตัวผืนนาตรงนี้ นะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะว่าเป็นตน เป็นของตนอีก ดังนั้นทั้งสองอันนี้เป็นระบบของกรรม สัตว์ทั้งหลายจะยึดถือโดยความเป็นตนเป็นของตน กระทำด้วยกายกระทำด้วยวาจากระทำด้วยใจ สิ่งที่เรากระทำไป จึงเป็นของตน เพราะเรายึดถือสิ่งนี้โดยความเป็นตนเป็นของตน การกระทำทั้งหมด ก็เลยเป็น ของตนไปทั้งหมด กระทำดี ก็ รับผล ของการกระทำ ของการกระทำดี นะ ถ้าทำชั่ว ก็รับผลของการกระทำ ชั่วนั้น รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เพราะเรายึดถือมันเอง ดังนั้นถ้า กรรมเนี่ยเราเข้าใจแล้วนะ ว่า รูปก็เป็นกรรมเวทนาก็เป็นกรรมสัญญาก็เป็นกรรม สังขารก็เป็นกรรม วิญญาณที่เข้ามาตั้งอยู่ ก็เป็นกรรม โดยเป็นในรูปของเจตนา ถ้าเราจะให้หมดกรรม ก็คือ เราจะต้องไม่ยึดถือซึ่งรูปไม่ยึดถือซึ่งเวทนา ไม่ยึดถือซึ่งสัญญาไม่ยึดถือซึ่งสังขารไม่ยึดถือซึ่งวิญญาณ ดังนั้นถ้าเราเห็นว่ารูปไม่ใช่ของตน รูปไม่ใช่ของตนเวทนาไม่ใช่ของตนสัญญาไม่ใช่ตน สังขารไม่ใช่ตนวิญญาณไม่ใช่ตน กรรมก็ดับ นะ ปฏิปทาที่ ให้ทำให้เราเนี่ย เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ย ไม่ใช่ตนเนี่ย ปฏิปทานั้นก็คือ มรรคแปด มรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพราะว่ามรรคแปดเนี่ยสอนเราให้เห็นว่ารูปเนี่ยไม่เที่ยง รูปเกิดดับ รูปมีการเกิดการดับ เวทนา เกิดดับ สัญญาก็เกิดดับ สังขารก็เกิดดับ วิญญาณ ก็เกิดดับ ทุกอย่างเกิดดับหมด ขณะที่สภาพธรรม ฝั่งนี้ดับเนี่ย ขณะที่สภาพธรรมฝั่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็รู้ว่ามันดับคือ ตถา ยตนัง ตถายตนังรู้ตลอด ตถายตนังรู้ฝั่งนี้ตลอด รู้ว่าฝั่งนี้ มีเกิด มีดับ ขณะที่มันเกิดขึ้นตถายตนังก็รู้ ขณะที่มันดับตถายตนังก็รู้ รู้ตลอด ดังนั้นฝั่งตถายตนังเนี่ย ไม่เกิด ไม่ดับ รู้การเกิดดับของกรรม รูปก็เป็นกรรม เวทนา ก็เป็นกรรมสัญญาเป็นกรรม สังขารเป็นกรรม เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารเปรียบเหมือนปฐวี นะเปรียบเหมือนเขตตัง คือผืนนา ดังนั้นเมื่อรูปมีการเกิดดับ นั่นคือกรรมก็มีการเกิดดับ เวทนามีการเกิดดับเวทนาเป็นกรรมเวทนาก็เกิดดับ สัตว์ทั้งหลายสำคัญว่ารูปเป็นตน ก็คือกำลังสำคัญว่ากรรมเป็นตนเป็นของตน สำคัญว่าเวทนาเป็นตนของตนก็คือสำคัญว่ากรรมเป็นตนเป็นของตน สัญญาสังขาร วิญญาณก็เช่นเดียวกัน นี่คือความสำคัญผิด ดังนั้นตราบใดที่เรายังมีอุปทาน เรายังมีอุปทานอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อุปทานคือความยึด ถ้าเรายังมีความยึดถือ รูปเวทนา สัญญา สังขาร ยังยึดวิญญาณ กรรมก็ยังคงมี เป็นของตน ดังนั้นมันก็คืออันเดียวกัน อันเดียวกัน วิญญาณก็เป็นกรรม ในรูปแบบของเจตนา เจตนาไปตั้งคือวิญญาณไปตั้งแล้วเจตนาเป็นกรรม ดังนั้นระบบของขันธ์ห้าเป็นระบบของกรรม ตราบใดเรายึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนกรรมก็มีตัวตนขึ้นมา มันก็เลยเปรียบเหมือนเงาติดตามเราตลอด เราทำอะไรก็คือมีเราอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา นะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่รู้เรื่องอะไร สิ่งที่รู้ผู้เดียวคือตรงนี้คือ ตถายตนัง ตถายตนัง รู้ฝั่งนี้ทั้งหมดรู้ทุกเรื่อง นะ ตัวตถายตนังนี้ก็คืออสังขตาธาตุ หรือคือตัว วิญญาณัง อนิ ทัสสนัง คือที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้ วิญญาณรู้แจ้งได้ในสี่ธาตุนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ รู้ฝั่งนี้ไม่ได้วิญญาณรู้ฝั่งนี้ได้ ดังนั้นที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ก็คือ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ จึงเรียกว่าวิญญาณังอนิทัสสนังที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ ก็คืออันเดียวกันกับตถายตนัง คุณสมบัติเขาคือ <coughs> ไม่เกิดณอุปาโท ไม่เสื่อมนวโย ไม่ตั้งอยู่ ไม่มีอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้นถ้าจะเปรียบกรรมก็เปรียบเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสเปรียบเหมือนเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตถายตนังก็เหมือนกุมารกุมารีนั่นแหละ หรือวิญญาณังอนิทัสสนัง ที่เป็นผู้ที่เข้ามารู้เรือนน้อยๆ ดังนั้นเรือนน้อยๆเนี่ยก็คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร เนี่ยเรือนน้อยๆ วิญญาณ อันนี้กุมาร กุมารี รูปก็คือดิน น้ำ ไฟ ลม แต่นั้นเวทนาไม่ต่างจากดินน้ำคือไม่รู้เรื่องอะไร สัญญาไม่ต่างอะไรกับดินน้ำไฟลมเป็นธาตุ สังขารก็ไม่ต่างอะไรกันวิญญาณก็ไม่ต่างกัน ไม่รู้เรื่องอะไร ผู้ที่รู้เรื่องก็คือตถายตนังนั่นเอง ตถายตนังหรือกุมารกุมารี รู้เรือนน้อยๆรู้ทุกเรื่อง ยึดถือเรือนน้อยๆ ยึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าเป็นตัวเขาของเขา เพราะความเข้าใจผิด นั่นคืออวิชชา ดังนั้นการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือ การที่เราเนี่ย วางความพอใจ ในเรือนน้อยๆเราต้องวางความพอใจในเรือนน้อยๆ ความพอใจเนี่ย ดับให้ได้ นะ ต้องดับให้ได้ เมื่อกุมารกุมารีดับความพอใจได้ กุมารกุมารีกับเรือนน้อยๆก็ไม่เกี่ยวกันละ พวกนี้กุมารกุมารีก็เป็นอิสระจากเรือนน้อยๆนะไม่ต้องไป มีความทุกข์ เพราะการแตกสลายของเรือนน้อยๆ นั่นก็คือที่พระองค์เรียกว่าเป็น อมตะ อมตัง หรืออมตะแปลว่าไม่ตาย นะ ไม่ตาย พระศาสดาจึงสอนให้เราเนี่ยปล่อยวาง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพื่อเข้าถึงความไม่ตายความเป็นอมตะ นั่นเอง ให้เข้าถึงตถายตนัง นี่ก็คือความดับไม่เหลือแห่งกรรม ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไป กังวลเกี่ยวกับเรื่องกรรม กังวลก็คือกังวลโดยความเป็นตัวตนนั่นแหละ ถ้าเรายังยึดถือโดยความเป็นตัวตนนั่นแหละ กรรมก็มี แต่ถ้าเราปล่อยวาง ความยึดถือ วางความพอใจในขันธ์ทั้งห้า กรรมก็ไม่มี มีก็มีเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่มีในความ เป็นตัวเราของเรา หรือที่พระองค์เรียกว่า สุญโยโลโก โลกว่าง โลกว่างเปล่า หมายถึงความว่างเปล่าจากความยึดถือว่า ตนว่าของตน สิ่งที่แก่เจ็บตายก็จะเป็นสิ่งที่แก่เจ็บตายไป เมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูป เมื่อเวทนาดับเธอจะไม่ดับไปตามเวทนา เมื่อสัญญาดับเธอจะไม่ดับไปตามสัญญาเมื่อสังขารดับเธอจะไม่ดับไปตามสังขารเมื่อวิญญาณดับ เธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ นี่ก็คือความดับไม่เหลือแห่งกรรม ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้